สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เด้อมื้อสันวันดี มื้อนี้ เดือนสาม ออกไม่สามคำเดือนสามเด้อพี่น้องพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้มีไงเก่งสิพามาเฮ็ดหยังมื้อนี้มา มื้อนี้เป็นมื้อเปิดปากเล้าเด้อพี่น้องเด้อ กะสวยแน่จักหน่อยพี่น้องจ้าสิพามาเบิ่งว่ามีไงเฮ็ดหยัง ในมื้อนี้มาเบิ่งกันเด้อมื้อนี้เด้อ สิพามาเบิ่ง อันนี้อยู่เทิงเล้าเด้อจ้านี่นี่นี่ พาเขามาเบิ่งเด้อนี่นี่ว่าเฮ็ดหยัง นี่เขามา ก็มืดแน่เด้อจ้านี่เฮ็ดอันนี้ เอ้า กล้องก็ได้ เดี๋ยว ว่าเฮ็ดหยัง นี่พี่น้อง เฮียเก่งเฮ็ดอันพิธี เปิดปากเล้าจ้ามื้อนี้เดือนสามออกไม้สามคำเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็มีอัน หมอนมีแนวอยู่แนวกินมีหมากไม้มีปลามีไข่มีข้าวมีเหล้ามีน้ำอบน้ำหอมมีขนมหวานมีคำหมากคำพูเด้อพี่น้องเด้อ คำหมากคำพู ให้อัน เจ้าแม่ โพศพเฮานี่ล่ะพี่น้องได้เขาได้น้ำขึ้นเหล้าขึ้นแช่ ก็ให้เพิ่นตัว ให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินเดี๋ยวเอาคำหมากคำพูใส่เพิ่นก่อน <coughs> บ่ทันได้ว่าง อันทายจับกล่องมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยคุกคักแน่จักหน่อยทายให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ อันเชิญย่าเมียโพศพเพิ่น มารับเอามากินมาอยู่น้ำลูกน้ำเต้า บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็หายากเนาะพี่น้องที่ที่เพิ่นสิเฮ็ด ที่เพิ่นสิเฮ็ดประเพณีแบบนี้ก็หายากอยู่ เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเพิ่นก็ เพิ่นก็ลืมเบิดแล้วพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ลืมแล้วแต่มีเองก็ ก็ยังก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเนาะมีแต่แม่เพิ่นแต่งให้ให้มากล่าวมาว่า อันยามเวลาเปิดปากเล้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะก็มีแบบนี้จ้าแต่ว่าผู้ใดเพิ่น เฮ็ดหลายอย่างก็หลายอย่างเนาะพี่น้องอันนี้แม่เก่งกะกะกะซ้ำนี่เนาะนี่ กะเบิ่งสิให้เบิ่งว่า ปีนี้ แม่เก่งสิได้อันเขาเทิงเราหน่อยหลายบ่ อันเอามาก็ซัวสิแจกพี่แจกน้องเนาะพี่น้องซัวสิอันใส่จ่ายค่ารถ ค่าน้ำมันค่าคนงานค่านู่นนี่นั่นเหลือขึ้นเล่านี่สิหลายปานใดนี่ สิพ่อ ใส่ธกสบ่นี่ เออชาวนาก็คิดต่ออันตั้งแต่อัน อันเขาอยู่เทิงเรานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเดี๋ยววิญญาเก่งสิพามาเบิ่ง นี่สิพาไปหดน้ำมนต์อยู่เทิงอันเราเด้อนี่ สิพาขึ้นมาเบิ่งนี่ เทิงอันเราวิญญาเก่งนี่เด้อนี่ อันว่าสิได้หน่อยได้หลาย เอาให้เบิ่งเอา เอฟ ซี เด้อ นี่ เด้อย่าแม่เอ้ยให้ลูกอยู่ซุ่มกินเย็นเด้อนี่ หดน้ำมนต์ให้เพิ่น หดน้ำอบน้ำหอมให้เขาให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ หดให้เพิ่นอย่าอึดอย่าอยาก อย่าทุกข์อย่ายาก ได้ทำบุญทำทานนี่ อยู่เทิงคือเด้อนี่พี่น้องอยู่เทิงคือเรา เทิงคือเรานี่มองไปปากเราเพิ่น ปีนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า เหลืออยู่เหลือกินเหลือ แจกพี่แจกน้องเหลือ ใส่เหลือสอยขึ้นเราก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่หดน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นซะก่อน อืม ก็เฮ็ดทุกปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้อยู่เทิงเทิงเรา สูงสูงพี่พี่น้องเอ้ย พาลงมาอันนี้ก็เป็นแนวข้าวปลูกเด้อจ้าเป็นแนวข้าวปลูก มะลิ หนึ่งศูนย์หาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้จ้า นี่ ข้าวปลูกปีนี้ อันนี้ข้าวปลูกอันนี้ข้าวปลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่หลายเติบอยู่ แต่ละปีนี่ใส่หลาย หลายอยู่จ้าพี่น้อง นี่มันก็สิมีอัน กองเก่าแต่สมัยเก่าๆพุ่นพี่น้อง สิเอาไปใส่อันนี้นี่ เห็นบ่เห็นหุงบ่ อันนี้เป็นกองเพิ่นเอามาห้อยอยู่เทิงเราเด้อ จักปีละวู้นี่หมู่นี้เป็นสิสามสิบสี่สิบปีละติจ้ะ เพิ่นเก็บไว้ เก็บไว้ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบางที่เฮาคิดถึง เฮาเฮาคิดถึงอดีตคิดถึง ความเป็นมาแตะเก่าตะกอนมันก็มีความสุขเด้อพี่น้องเป็นความทรงจำที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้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 เขาผ้าไหล อืมให้เบิ่ง ให้เบิ่งจ้ะว่า มันสิเป็นแบบใดเดี๋ยวหด น้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นอีกก่อน จ้ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ติดตามมีให้เก่งนี่ อันนี้อยู่เทิงเราเด้อพี่น้อง หดไว้ หดน้ำอบน้ำหอมให้ อันแม่ผู้โสเพิ่น เด้อมื้อนี้ เปิดปากเล่ามือสันวันดีจ้า ให้มีความสุขความเจริญ เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็อย่าอึดอย่าอยากก็อย่าทุกข์อย่ายากเด้อย่าแม่สุขโพโสดเอ้ย นี่ นี่ละขึ้นเล่าไม่แย่เก่งกะได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา เห็นหน้าเบิดปีก็ได้ประมาณนี้พ่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพ่อแจกให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อ มื้อนี้ แม่เก่งก็ให้เบิ่งประเพณีบ้านเฮาอัน ซ้ำนี่ล่ะกดติดตามแม่เก่งในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะ